ขสิทธิ์นะคะ จะเป็นลำโพงขาวลำโพงแดงนะคะ ทุกคนจะมันจะมีคำพูดคุยกันก่อนขึ้นไลฟ์นะคะ ทุกคนเป็นห่วงทุกคนนะคะขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเป็นห่วงตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็เป็นห่วงทุกๆคนเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังว่าส้มนะจะเป็นคนที่ละเอียดก็คือ แต่ละคลิปที่ส้มลงส้มเช็คแล้วค่ะ ทุกคนก่อนเช็คก่อนขึ้นก่อนโพสต์คลิปนะคะ ส้มจะเช็ค แล้วก็ประมาณ สิบ นาที ยี่สิบ นาที ส้มก็เช็คอีกรอบหนึ่งค่ะ ทุกคนก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องติดเหลืองติดแดงเนาะค่ะ ทุกคนจ้าก็ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็อย่าว่าส้มนะจะเป็นคนที่ละเอียดก็คือ แต่ละคลิปที่ส้มลงส้มเช็คแล้วค่ะ ทุกคนก่อนเช็คก่อนขึ้นก่อนโพสต์คลิปนะคะ ส้มจะเช็คติดแดงนะคะ จะไม่ค่อยมีนะคะ ทุกคนจ้าก็ไปเรื่อยๆนะคะ แต่บางทีเราอาจจะผิดตั้งแต่เราไม่ได้เล่น ตั้งแต่เราไม่ได้เป็นครีเอเตอร์นะคะนะคะเนาะบางทีไปเรื่อยๆนะคะเขาจะเปลี่ยนให้เราอ่ายี่สิบแปดวันนะคะก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่อยๆนะคะ ทุกคนอย่าไปซีเรียสกับตรงนั้นนะคะ ทุกคนจะขอให้ลงให้นะคะ ทุกวันนี้เราทำเพื่ออะไรนะคะ เราทำเพื่อมีการสร้างรายได้ค่ะ ทุกคนเราแล้วก็ลงคลิปส้มจะเช็คเลยนะคะ แล้วก็ประมาณ สิบ นาที เช็คนะคะ จะไม่ complain กันค่ะ ทุกคนจะเราจะไม่ complain เราจะไม่ว่านู่นนี่นั่นกันค่ะ ทุกคน เราจะมีแต่คำแนะนำให้กันนะคะคำแนะนำเนี่ยต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะเขาจะเปลี่ยนให้เราอ่ายี่สิบแปดวันนะคะก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่อยๆนะคะ ทุกคนอย่าไปซีเรียสกับตรงนั้นนะคะ ทุกคนจะขอให้ลงให้ทนนะคะ ก็แล้วแต่โปรไฟล์แล้วแต่ user นะคะ ไม่มีใครเก่งค่ะ ทุกคนจะคนที่ผ่านทุกอย่างก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งนะคะ ทุกคนจะมันอยู่ที่การมีรายได้มากกว่าพยายามนะคะ พยายามเคลียร์หลังบ้านของเรานะคะ ก่อนลงคลิปหลังลงคุณค่ะ คนนะคะก็แล้วแต่โปรไฟล์แล้วแต่ user นะคะ ไม่มีใครเก่งค่ะ ทุกคนจะคนที่ผ่านทุกอย่างก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งนะคะ ทุกคนจะมันอยู่ที่การมีรายได้มากกว่าคำว่า ตรวจสอบเพิ่มขึ้นมานะคะ กากบาทแล้วก็ตรวจสอบนะคะ ใครที่ผิดนะคะ ทุกคนจะเข้าไปเช็คก่อนเลยนะคะ ใครที่ผิดนะคะ กดเข้าใจให้กันทุกคนเลยนะคะเนาะไม่มีใครเก่งค่ะ ไม่มีใครเก่งแล้วก็ไม่มีใครโง่นะคะ ทุกคนจ๋าทุกคนเท่า ๆกันเนาะเราก็ต้องดูกฎพยายามนะคะ พยายามเคลียร์หลังบ้านของเรานะคะ ก่อนลงคลิปหลังลงแล้วก็ลงคลิปส้มจะเช็คเลยนะคะ แล้วก็ประมาณ สิบ นาที เช็คไม่ได้ทำเพื่อเอาเครื่องมือมานะคะ เอาเครื่องมือมาแล้วเราต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะคะ มันก็จะมาเพิ่มนะคะ มาเพิ่มมูลค่ามาเพิ่มรายได้ของเรานั่นเองนะคะ ทุกคนจ๋าของข้อความของเรามันจะมีอยู่สอง สองข้อที่เราต้องเช็คนะคะ ทุกคนจ๋าต้องให้ลำโพงขาวนะคะ ทุกคนจ๋าเราเข้าไปเช็คตรงแต่โปรไฟล์เรารู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าเช็คเช็คตรงโปรไฟล์นะคะ เช็คตลอดเลยนะคะ ทุกคนจ๋านะคะเนาะ ไม่ได้ทำเพื่อเอาเครื่องมือมานะคะ เอาเครื่องมือมาแล้วเราต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะคะ มันก็จะมาเพิ่มนะคะ มาเพิ่มมูลค่ามาเพิ่มรายได้ของเรานั่นเองนะคะ ทุกคนจ๋าติดแดงนะคะ จะไม่ค่อยมีนะคะ ทุกคนจ๋าก็ไปเรื่อยๆนะคะ แต่บางทีเราอาจจะผิดตั้งแต่เราไม่ได้เล่น ตั้งแต่เราไม่ได้เป็นครีเอเตอร์นะคะนะคะเนาะบางทีใจให้กันทุกคนเลยนะคะเนาะไม่มีใครเก่งค่ะ ไม่มีใครเก่งแล้วก็ไม่มีใครโง่นะคะ ทุกคนจ๋าทุกคนเท่า ๆกันเนาะเราก็ต้องดูกฎอันนี้คือต้องเข้าใจเนาะแต่สำหรับใครที่ยังไม่ผ่านอะไรเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ทุกคนจ๋านะคะเนาะสู้ๆไปด้วยกันนะคะ มีอะไรก็แนะนำกันเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราผิดลิขสิทธิ์นะคะ ทุกคนจ๋าคลิกเข้าไปตรงตรงวิดีโอรีลของเรานะคะ หรือว่าเป็นวิดีโอนะคะ บางคนก็จะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันวันจันทร์นะคะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ สวัสดีอ่ะ Monday ค่ะทุกคนนะคะ มามันเป็นสีเขียวอย่างเดียวนะคะ แต่สำหรับใครนะคะอ่า dashboard นะคะสี่ช่องนะคะ ถ้ามันเป็นสีแดงก็อย่าไปซีเรียสมันมากค่ะ ทุกคนจ๋าทำนะคะ อยู่ด้านบนเลยนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นถูกใจนะคะสำหรับคนที่ไม่ผิดลิขสิทธิ์นะคะ มันจะมีอยู่แค่นี้นะคะสองนะคะ แต่ถ้าใครที่ผิดลิขสิทธิ์ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ เขาจะเปลี่ยนให้เราอ่ายี่สิบแปดวันนะคะ ก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่อยๆนะคะ ทุกคนอย่าไปซีเรียสกับตรงนั้นนะคะ ทุกคนจะขอให้ลงให้นะคะ อยู่ด้านบนเลยนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นถูกใจนะคะสำหรับคนที่ไม่ผิดลิขสิทธิ์นะคะ มันจะมีอยู่แค่นี้นะคะสองนะคะ แต่ถ้าใครที่ผิดลิขใจให้กันทุกคนเลยนะคะเนาะไม่มีใครเก่งค่ะ ไม่มีใครเก่งแล้วก็ไม่มีใครโง่นะคะ ทุกคนจ๋าทุกคนเท่า ๆกันเนาะเราก็ต้องดูกฎกันไหนนะคะสำหรับโปรไฟล์เรานะคะ เราจะเช็คได้เลยนะคะ ว่าใครมีความลับพูดคุยกันก่อนขึ้นไลฟ์นะคะ ทุกคนเป็นห่วงทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเป็นห่วงตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็เป็นห่วงทุกๆคนเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังนะคะ อยู่ด้านบนเลยนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นถูกใจนะคะสำหรับคนที่ไม่ผิดลิขสิทธิ์นะคะ มันจะมีอยู่แค่นี้นะคะสองนะคะ แต่ถ้าใครที่ผิดรวมกันอยู่บางคนก็จะแยกนะคะเนาะแล้วแต่ user แล้วแต่โปรไฟล์นะคะ ก็กดเข้าไปเลยนะคะ ทุกคนจ๋าแล้วก็ด้านบนแท็บด้านบนมันจะมีคำว่าบันทึกนี่นะ แต่ถ้าเขาไม่ทำเออก็ปล่อยไปก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งของคนคนนั้นนะคะ มันอยู่ที่การรับผิดชอบของตัวเรานะคะ ว่าเรามีความรับผิดชอบมากน้อยแค่นี้นะ แต่ถ้าเขาไม่ทำเออก็ปล่อยไปก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งของคนคนนั้นนะคะ มันอยู่ที่การรับผิดชอบของตัวเรานะคะ ว่าเรามีความรับผิดชอบมากน้อยแค่ไม่ได้ทำเพื่อเอาเครื่องมือมานะคะ เอาเครื่องมือมาแล้วเราต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะคะ มันก็จะมาเพิ่มนะคะ มาเพิ่มมูลค่ามาเพิ่มรายได้ของเรานั่นเองนะคะ ทุกคนจ๋าแล้วก็ลงคลิปส้มจะเช็คเลยนะคะ แล้วก็ประมาณ สิบ นาที เช็คยามนะคะ พยายามเคลียร์หลังบ้านของเรานะคะ ก่อนลงคลิปหลังลงของข้อความของเรามันจะมีอยู่สอง สองข้อที่เราต้องเช็คนะคะ ทุกคนจ๋าต้องให้มาไหนนะคะสำหรับโปรไฟล์เรานะคะ เราจะเช็คได้เลยนะคะ ว่าใครมีความรับถูกหลักนะคะ แล้วก็ไม่ให้ผิดลิขสิทธิ์ค่ะ ทุกคนจ๋าบางคนก็จะคิดว่าเออเป็นห่วงส้มจังเลยเนาะก็บอกนู่นนั่นก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ แล้วก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราผิดลิขสิทธิ์นะคะ ทุกคนจะคลิกเข้าไปตรงตรงวิดีโอรีวของเรานะคะ หรือว่าเป็นวิดีโอนะคะ บางคนก็จะอันนี้ไม่ว่ากันค่ะ แต่ลงคลิปไปไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจะเชื่อว่าสักวันต้องเป็นของเราค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันไลฟ์สดเที่ยงสิบนาทีค่ะ ทุกคนจ๋าขอบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราผิดลิขสิทธิ์นะคะ ทุกคนจะคลิกเข้าไปตรงตรงวิดีโอรีวของเรานะคะ หรือว่าเป็นวิดีโอนะคะ บางคนก็จะเอาใจให้กันทุกคนเลยนะคะเนาะไม่มีใครเก่งค่ะ ไม่มีใครเก่งแล้วก็ไม่มีใครโง่นะคะ ทุกคนจ๋าทุกคนเท่าๆกันเนาะเราก็ต้องดูกฎกติกาว่าส้มนะจะเป็นคนที่ละเอียดก็คือ แต่ละคลิปที่ส้มลงส้มเช็คแล้วค่ะ ทุกคนก่อนเช็คก่อนขึ้นก่อนโพสต์คลิปนะคะ ส้มจะเช็คขอบคุณค่ะ รวมกันอยู่บางคนก็จะแยกนะคะเนาะแล้วแต่ user แล้วแต่โปรไฟล์นะคะ ก็กดเข้าไปเลยนะคะ ทุกคนจ๋าแล้วก็ด้านบนแท็บด้านบนมันจะมีคำว่าบันทึกเองเนาะก็อยากจะจะมาบอกต่อเพราะว่าส้มเป็นคนที่เคลียร์หลังบ้านนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าส้มไม่เคลียร์นะคะส้มส้มส้มลงแต่พูดคุยกันก่อนขึ้นไลฟ์นะคะ ทุกคนเป็นห่วงทุกคนนะคะขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเป็นห่วงตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็เป็นห่วงทุกๆคนเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังอีกค่ะยี่สิบนาทีเช็คอีกค่ะเนาะค่ะเพื่อความสะอาดของหลังบ้านเรานะคะส้มจะทำแบบนี้เป็นประจำเป็นประจำเลยนะคะ เลยไม่ค่อยมีผิด ติดเหลืองมันเป็นสีเขียวอย่างเดียวนะคะ แต่สำหรับใครนะคะ dashboard นะคะสี่ช่องนะคะ ถ้ามันเป็นสีแดงก็อย่าไปซีเรียสมันมากค่ะ ทุกคนจ๋าทำอันนี้ไม่ว่ากันค่ะ แต่ลงคลิปไปไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจ๋าเชื่อว่าสักวันต้องเป็นของเราค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันไลฟ์สดเที่ยงสิบนาทีค่ะ ทุกคนจ๋าขอบนะคะ อยู่ด้านบนเลยนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นถูกใจนะคะสำหรับคนที่ไม่ผิดลิขสิทธิ์นะคะ มันจะมีอยู่แค่นี้นะคะสองนะคะ แต่ถ้าใครที่ผิดแล้วก็ลงคลิปส้มจะเช็คเลยนะคะ แล้วก็ประมาณสิบนาทีเช็คของข้อความของเรามันจะมีอยู่สอง สองข้อที่เราต้องเช็คนะคะ ทุกคนจ๋าต้องให้ไปตรงตรวจสอบค่ะ มันจะมีคลิปที่เราละเมิดนะคะ แล้วก็ผิดลิขสิทธิ์อยู่ตรงนั้นรีบลบเลยนะคะ หรือว่าเราไม่อยากลบก็คือ นำคลิปนั้นมาเอาเสียงออกค่ะ แล้วก็พูดเป็นเสียงต้นฉบับของเรานะคะ ทุกคนจ๋านะคะเนาะเพื่อความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ค่อยเอามาลงอีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะไปตรงตรวจสอบค่ะ มันจะมีคลิปที่เราละเมิดนะคะ แล้วก็ผิดลิขสิทธิ์อยู่ตรงนั้นรีบลบเลยนะคะ หรือว่าเราไม่อยากลบก็คือ นำคลิปนั้นคนนะคะก็แล้วแต่โปรไฟล์แล้วแต่ user นะคะไม่มีใครเก่งค่ะทุกคนจ้าคนที่ผ่านทุกอย่างก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งนะคะทุกคนจ้ามันอยู่ที่การมีรายได้มากกว่ามาเอาเสียงออกค่ะแล้วก็พูดเป็นเสียงต้นฉบับของเรานะคะทุกคนจ้านะคะเนาะเพื่อความปลอดภัยนะคะแล้วก็ค่อยเอามาลงอีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะกานะคะเป็นยังไงกันบ้างคะทำคลิปไปถึงไหนกันแล้วคะทุกคนจ้าไลฟ์สดไปถึงไหนกันบ้างแล้วนะคะนะคะเนาะ ก็สู้ๆกันนะคะทุกคนจ้าไปอันนี้ไม่ว่ากันค่ะแต่ลงคลิปไปไปเรื่อยๆนะคะทุกคนจ้าเชื่อว่าสักวันต้องเป็นของเราค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราเจอกันไลฟ์สดเที่ยงสิบนาทีค่ะทุกคนจ้าขอบคุณละคลิปนะคะทุกคนจ้าเคลียร์เคลียร์คลิปของตัวเองค่ะนะคะ ก่อนเช็คก่อนนะคะลงไปแล้วแล้วก็เช็คอีกรอบนึงไปตรงตรวจสอบค่ะมันจะมีคลิปที่เราละเมิดนะคะแล้วก็ผิดลิขสิทธิ์อยู่ตรงนั้นรีบลบเลยนะคะหรือว่าเราไม่อยากลบก็คือ นำคลิปนั้นคุณค่ะ ไหนนะคะสำหรับโปรไฟล์เรานะคะเราจะเช็คได้เลยนะคะว่าใครมีความลับอันนี้คือต้องเข้าใจเนาะแต่สำหรับใครที่ยังไม่ผ่านอะไรเลยนะคะก็เป็นกำลังใจ